กันแล้วครับนี่โอ้กำลังกินกันเลยนะฮะอืม
อร่อยมากๆครับ
รสสปาเกตตี้เขาน่ากินมากเลยนะครับ นี่นะครับ
ปลากระพงตัวใหญ่ ๆมาเป็นตัวๆแบบนี้เลยอืม
โอ้ยอื มน่าทานมากครับเนื้อแบบ
ใช่
เน้นๆอย่างนี้เลยนะฮะ
อือหือแล้วดูวิว ทะเลแบบว่าสามร้อยหกสิบองศาเป็นเรือสำเภาแบบนี้เลย
ซุ้มรังนกอยู่ตรงนู้นนะฮะนี่
วิวทะเลบังมากทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะล้านนะพาทุกคนมากินข้าวริมทะเลแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยที่นี่เลย
หลัง sangwan beach นะครับ นี่เป็นหาดส่วนตัวแบบนี้เลย บนเกาะล้านนะครับ นี่ฮะภายในร้านก็จะมีแบบว่าที่นั่งแบบรถสปอร์ตสุดหรูแบบนี้นะฮะนี่แบบนี้เลยแบบนี้เลยนะครับ ว้าว
ใช่ แล้วก็นั่งดูวิวทะเลแบบนี้เลยค่ะทุกคน เห็นวิวแบบสามร้อยหกสิบองศาเลย
โอ้โหบอกว่าดิววิวคือดีมากนะครับ นี่แบบทะเลแบบใสๆแบบนี้นะฮะนี่นะฮะที่นั่งแบบเฟอร์รารี่เลยนะฮะนี่ อันนี้คือที่นั่งนะครับ นี่ ที่นั่งแบบนี้เลย
ปู่หลานชมวิว นี่ทุกคนขึ้นมาชั้นสองก็คือแบบโอ้โห เห็นวิวแบบพาโนรามาสามร้อยหกสิบองศาเลยค่ะ มาค่ะทุกคนอันนี้คือชั้นสองของเขานะ
นี่ครับเป็นซุ้มรังนกอยู่ตรงนู้นนะฮะนี่
เห็นวิวทะเลแบบว่าปังมากทุกคน เมนูของเครื่องดื่มนะคะ ก็จะราคาเริ่มต้นประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้เป็นเมนูอาหารค่ะ นี่ เริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบบาท นี่เมนูแนะนำก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อจระเข้ผัดฉ่าเอ้เราก็จะเป็นชีสเค้กมาสั่งให้น้องซูม
นี่นะฮะ มากันแล้วครับนี่โอ้กำลังกินกันเลยนะฮะอื
ใช
ม่ นี่หนูกินอะไร อันนี้ใช่ไหม
ผัดฉ่า
ผัดชานะครับ
อืม
อืม
อร่อยมาก
อุ้ยโอ้โหครับอื้อหือคำเริ่มเลยนะฮะนี่
อืม
อาหารเราน่ากินหมดเลยนะฮะนี่
ใช่
ดูแบบนี้เลยเนี่ยโอ้โห location แบบพรีเมียมมากเลยนะครับ โอ้นี่เนื้อแบบนี้เลยนะครับ
ปลากระพงตัวใหญ่ ๆมาเป็นตัวๆแบบนี้เลย
โอ้ยอื
อืม
ม
นี่กินกับข้าวสวยร้อนๆ คือแบบ
ว้าวอื้อหืออืม
อืม นี่พี่โซ่
อืม โอ้โหคือน่าทานมากครับเนื้อแบบ
ใช่
เน้นๆอย่างนี้เลยนะฮะ
สดสดๆปลากระพง
อืม
ไปค่ะ
กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ
อือหือแล้วดูวิว เห็นทะเลแบบว่าสามร้อยหกสิบองศาเลยทุกคน เป็นเรือสำเภาแบบนี้เลย
อร่อยไหมลูก
อร่อยมากๆครับ
โอ้ยสปาเกตตี้เขาน่ากินมากเลยนะครับ นี่น้องผมกินใหญ่เลย อืม
ของชอบเลย
กินสปาเกตตี้เสร็จแล้วครับ
โปรด
ต่อด้วยของหวานนะครับผู้หญิงคนเนี้ยอืม
ค่ะทุกคนบุ๋มขอตัวไปกินก่อนนะ ใครมาเกาะล้านอย่าลืมแวะมานะคะ sangwan beach ค่ะทุกคน เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวพาลูกไปเล่นน้ำต่อ ไปก่อนแล้วค่ะ
อืม
ฝากติดตามด้วยนะคะ
เล่นกับพี่ซัมเมอร์
อืม โอ้ยมีเพื่อนด้วยนี่นะ.